เคยอยากมีบ้านและเป็นร้านอาหารด้วยหรือเปล่าครับบ้านหลังนี้ครับถูกออกแบบให้เป็นทั้งบ้านแล้วก็ร้านอาหารร้านปิ้งย่างร้านดนตรีหลายอย่างมากเลยเดี๋ยวไปดูครับว่ามันจะมั่วซั่วขนาดไหนนะครับสำหรับบ้านหลังนี้และบ้านหลังนี้ครับมันค่อนข้างไม่เหมือนใครนิดนึงคือมันเป็นทั้งบ้านแล้วก็ร้านอาหารอยู่ในที่เดียวกันเลยการใช้งานเนี่ยมันจะสับสนไหมร้านอาหารเนี่ยจะวุ่นวายกับคนที่อยู่ในบ้านไหมนะฮะอันนี้ปวดหัวมากๆเลยค่อนข้างยากมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูว่าผมแก้ปัญหาหลังนี้ยังไงนะฮะด้านหน้าเนี่ยครับเป็นถนนเห็นไหมฮะตัวติดถนนเนี่ยครับผมทำเป็นสวนขั้นบันไดแล้วก็ตัวระเบียงด้านหน้าเนี่ยครับผมออกแบบให้มันเป็นเหมือนต้นไม้ย้อยๆตัวนี้ครับเป็นโซนร้านอาหารฝั่งนี้ครับเป็นโซนของบ้านตัวร้านก็จะเป็นแบบนี้ตัวบ้านก็จะเป็นแบบนี้อ่าตัวบ้านเนี่ยครับอ่าถ้าเราสังเกตเห็นนะฮะตั้งแต่ตรงถนนตรงนี้นะครับเข้ามาปุ๊บเนี่ยตรงนี้จะเป็นตัวร้านอาหารตัวร้านอาหารเนี่ยจะทะลุออกมาเป็นสวนกึ่ง outdoor ข้างนอกเข้ามาตรงนี้เป็นลานนะครับที่เป็นใต้ถุนของชั้นสองตรงนี้เป็นส่วนของในบ้านนะครับนี่เป็นห้องเก็บของห้องน้ำอะไรว่าไปอยู่แถวนี้นะครับถนนหน้าโครงการเนี่ยกว้างหกเมตรเพราะฉะนั้นเนี่ยต้อง setback เข้าไปอีกนะครับตัวนี้ผม setback อยู่ประมาณสักสามเมตรนะครับเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ผมบอกว่าเป็น step สวนเดินเข้าไปเนี่ยครับตรงนี้เป็นระเบียงระเบียงด้านหน้าเนี่ยครับผมทำไว้ให้แบบคนมานั่งได้ตรงสีชมพูเนี่ยครับผมออกแบบให้เขาเป็นทั้งร้านขายของร้านอาหารนะครับแล้วก็ตัวที่นั่งม่วงๆข้างหลังเนี่ยก็เป็นห้องครัวตัวนี้ครับจะเป็นเหมือนพื้นที่ของกึ่ง outdoor ที่เป็นสวนเป็นร้านอาหารได้ฮะพื้นที่ที่ใครก็ได้เดินเข้ามาได้แต่เป็นพื้นที่ที่เจ้าของบ้านเดินเข้าเนี่ยครับจะเข้าทางสีฟ้าตัวสีฟ้าเนี่ยจะทำหน้าที่คล้ายๆล็อบบี้ขึ้นมาปุ๊บตรงนี้เห็นไหมฮะมันจะเป็นโถง double space เหมือนเดิมเลยเป็นเหมือนเหล่าเต็งมองลงไปได้นะฮะสีแดงเนี่ยครับเป็นเหมือนห้องนั่งเล่นเราสามารถมองทะลุลงมาในห้องรับรองข้างล่างได้พื้นที่ห้องนอนเนี่ยมีทั้งหมดสี่ห้องนอนห้อง master ที่เป็นห้องของเจ้าของบ้านเนี่ยโดยที่มีห้อง walk-in closet กับห้องน้ำเนี่ยกั้นไว้ในฝั่งนี้เรามีห้องนอนสองห้องแล้วก็มีห้องน้ำที่แชร์กันอยู่ตรงกลางและอีกห้องหนึ่งที่เป็น master อยู่ติดกับตัวบันไดพื้นที่ข้างหลังเนี่ยเราเป็นพื้นที่เหมือนซักล้างเราไม่ต้องยกเสื้อผ้าเนี่ยลงมาข้างล่างเราเซตข้างบนเนี่ยครับเป็นเหมือนดาดฟ้าเล็กๆเลยแล้วเราก็ซักล้างตรงนี้ได้และส่วนในสวนเนี่ยครับเราก็จะเห็นว่าตัวสวนของเราเนี่ยเราจะทำได้หลายอย่างมากเลยแล้วด้านข้างเนี่ยครับผมก็ทำที่จอดรถยาวไปจนถึงข้างหลังเลยพื้นที่ทั้งหมดของที่ดินเราเนี่ยกว้างสี่สิบคูณสี่สิบเมตรก็คือหนึ่งไร่พอดีเลยหน้าตาของบ้านเนี่ยมันก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้มุมนี้ครับมุมจากมุมถนนมาแล้วก็จะมีป้ายอันนึงป้ายตรงนี้เราก็จะติดไว้เป็นป้ายชื่อร้านนะครับเป็นคาเฟ่เข้าไปปุ๊บด้านหลังเราก็จะจอดรถกันแบบนี้มันก็จะเป็นบ้านผสมกับร้านอาหารไปเลยใครชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยคอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างได้เลยนะครับจะมีใครสักกี่คนครับที่ทำสไตล์แบบนี้ที่เอาบ้านกับร้านอาหารเนี่ยมาอยู่รวมกันเลยแล้วก็ใช้ชีวิตร่วมกันนี่ด้านหลังตัวสวนเป็นแบบนี้เลยนะครับค่าก่อสร้างของบ้านหลังนี้ครับอยู่ประมาณสักสิบห้าล้านตัวของตัวอาคารเนาะไม่รวมตัวพวกสวนพวกตกแต่งอะไรพวกนี้ตรงนี้เดี๋ยวเราก็ต้องมานั่งถอด บี โอ คิว ถอดการใช้งานการใช้วัสดุกันอีกนะครับว่ารายละเอียดเป็นประมาณไหนแต่รวมๆเนี่ยครับตัวบ้านเนี่ยอยู่ประมาณสักสิบห้าล้านนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดของบ้านหลังนี้ครับ